สวัสดีครับ ทีมงาน High Tech Micro System นะครับ วันนี้เรามานำเสนอตัวกล้อง Thinkware Q200 นะครับ พร้อมกับวิธีการใช้งานนะครับ ตัวแอปพลิเคชันของกล้อง Q200 ตัวนี้นะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กล้องตัวนี้ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราใช้โทรศัพท์มือถือของเราโหลดตัวแอป Dashcam Link ตัวนี้มานะครับ โหลดได้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับ เราโหลดตัวแอปมาเสร็จแล้วเราก็กดยอมรับทุกอย่างนะครับ การเข้าถึงตัวรูปภาพเราก็ยอมรับเข้าไปให้หมดเลยนะครับ เปิดหน้าแอปมาเจอหน้านี้เรากดลงทะเบียน Dashcam นะครับ เลือกเป็นตัวกล้องของเราก็คือ Q200 นะครับ Q200 Series คลิกเข้าไปนะครับ ตัวบนนะครับ Q200 คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งพอมาถึงหน้านี้นะครับ เราสตาร์ทรถแล้วก็เข้าไปดูที่ตัวกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ พอกล้องเขาเริ่มทำงานแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถึงหน้านี้เสร็จให้มากดตัว Wi-Fi ที่กล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ กดค้างไว้เลย นี่จนกล้องเขาร้องตึ้ง แล้วเราค่อยมากดเชื่อมต่อบลูทูธที่โทรศัพท์เรานะครับ มันจะมีขั้นตอนบอกอยู่ 1 2 ในโทรศัพท์ครับ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
เขาก็จะจับคู่กันเองนะครับ ผมลืมแจ้งไปตอนแรกคือเราต้อง on Wi-Fi แล้วก็ on Bluetooth ค้างไว้นะครับ ในโทรศัพท์ของเราครับ แล้วเขาจะ connect กันเองเชื่อมต่อกันเองนะครับ มุมมองสด เข้าร่วมไป วิธีการเชื่อมต่อง่ายมากนะครับ ตัวกล้อง Thinkware Q200 ตัวนี้อันนี้จะเป็นมุมด้านหน้า ก็จะมีสลับไปดูกล้องด้านหลัง เปิดปิดเสียงบันทึกในรถ
ปิดใช้งานการบันทึกเสียง
ก็จะพูดนะครับ ลองสลับไปดูด้านหลัง อันนี้คือมุมกล้องด้านหลังที่เราติดตั้งกันนะครับ เราจะไปดูไฟล์ที่เขาบันทึกย้อนหลังนะครับ ให้กดย้อนกลับออกมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้คลิกไปตรงกลางด้านล่าง เป็นวิดีโอที่เขาบันทึกย้อนหลังไว้ให้เรา เราก็เลือกวันเวลาดูได้เลย ลองคลิกดู ถ้าเราอยากจะโหลดคลิปวิดีโอนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือจะลบก็ลบได้นะครับ หรืออยากจะไปดูด้านหลังในช่วงเวลาเดียวกัน ก็มากดมุมบนขวาตรงนี้ มันก็จะเป็นในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ว่าเป็นกล้องด้านหลัง โอเค ประมาณนี้สำหรับการใช้งานตัวแอปพลิเคชันของ Dashcam Link นะครับ ผมจะแนะนำให้เชื่อมต่อเฉพาะตอนที่เราจอดรถที่ปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เราดูไฟล์ย้อนหลังเนี่ย กล้องเขาจะไม่ record ให้เรานะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อก็ปัดแอปทิ้งแค่นี้เลยครับ ก็หยุดการเชื่อมต่อแล้ว
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันของ Thinkware นะครับ Q200 นะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ